นักวิเคราะห์ในเวียดนามหลายคนต่างเป็นกังวลว่าเวียดนามนั้นจะต้องลดการพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียและมองหาผู้ค้าอาวุธรายใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่และนักวิเคราะห์ระบุว่าเวียดนามกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการป้องกันครั้งใหญ่เพื่อพยายามที่จะลดการพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียและเริ่มผลักดันการส่งออกอาวุธที่ผลิตในประเทศโดยผู้ซื้ออาจจะเป็นประเทศในแอฟริกาเอเชียแม้กระทั่งมอสโกโดยเวียดนามนั้นเป็นหนึ่งในยี่สิบผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลกท่ามกลางความตึงเครียดกับจีนโดยงบประมาณประจำปีสำหรับการนำเข้าอาวุธอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นตามการระบุของ Global Data ผู้ให้บริการข้อมูลด้านการจัดซื้อจัดจ้างทางทหารโดยส่วนใหญ่งบประมาณดังกล่าวตกเป็นของรัสเซียที่เป็นผู้จัดหาอาวุธและระบบป้องกันหลักของเวียดนามมานานหลายทศวรรษซึ่งทำให้เวียดนามเป็นหนึ่งในผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ของรัสเซียตามข้อมูลของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มที่ติดตามค่าใช้จ่ายทางทหารทั่วโลกแต่ว่าสิ่งนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวียดนามพยายามพึ่งพาตัวเองมากขึ้นการจัดหาอุปกรณ์ขั้นสูงที่รัสเซียไม่สามารถจัดหาให้ได้และเผชิญกับแรงกดดันจากตะวันตกที่ต้องการให้ลดการจัดซื้ออาวุธจากมอสโกท่ามกลางการรุกรานยูเครนของรัสเซียนักการทูตเจ้าหน้าที่และนักวิเคราะห์ก็ระบุว่าเวียดนามนั้นกำลังหันไปหาซัพพลายเออร์จากยุโรปตะวันออกกลางอินเดียอิสราเอลและสหรัฐนอกจากนี้ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมการทหารในประเทศโดยได้รับการสนับสนุนจากอิสราเอลและพันธมิตรอื่นๆและหวังที่จะส่งออกอาวุธเหล่านั้นโดยเหวียนเทเฟืองอดีตนักวิจัยด้านการป้องกันของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนามและนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลียกล่าวว่ามีการหารือภายในเมื่อเดือนตุลาคมเกี่ยวกับประเทศควรขายอาวุธให้รัสเซียหรือไม่โดยสถานทูตรัสเซียในกรุงฮานอยกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามต่างไม่มีความเห็นในเรื่องนี้โดยเวียดนามนั้นได้มีการจัดงานแสดงสินค้าอาวุธระดับนานาชาติขนาดใหญ่เป็นครั้งแรกโดยมีบริษัทมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งจาก สามสิบ ประเทศลงทะเบียนเข้าร่วมงานโดยบรรดาบริษัทเหล่านั้นรวมถึงบริษัทจากตะวันตกเช่นบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินจากสหรัฐบริษัทเน็กเซอร์ของฝรั่งเศสและกลุ่มป้องกันจากอิสราเอลอินเดียญี่ปุ่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยงานแสดงที่จัดขึ้นเป็นเวลาสามวันในกรุงฮานอยจะช่วยให้เวียดนามนั้นกระจายช่องทางการจัดซื้อและแหล่งเทคโนโลยีเพื่อผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารสำหรับกองทัพของประเทศและเพื่อการส่งออกโดยอุตสาหกรรมการป้องกันของประเทศผลิตยานยนต์ติดอาวุธและอาวุธเบาเช่นจรวดต่อต้านรถถังเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนกลเฟืองกล่าวและเสริมว่าเวียดนามนั้นได้เริ่มพัฒนาระบบไฮเทคมากขึ้นรวมถึงโดรนเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านเรือโดยมักร่วมมือกับบริษัทต่างชาติซึ่งกระทรวงกลาโหมได้ส่งคำถามเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการป้องกันของประเทศให้กระทรวงการต่างประเทศที่ไม่ได้ตอบสนองต่อคำร้องขอโดยกระทรวงกลาโหมระบุว่าหนังสือพิมพ์ทางการโรงงาน แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นกิจการทหารของรัฐจะจัดแสดงปืนพก ปืนกล ไรเฟิลจู่โจม และไรเฟิลซุ่มยิง ที่งานแสดงอาวุธ โดยมีเป้าหมายที่จะส่งออกอาวุธเหล่านี้ โดยบริษัทด้านการป้องกันของเวียดนามหลายสิบราย รวมถึงบริษัทเวียดเทล ที่ควบคุมโดยกองทัพ จะนำสินค้าออกจัดแสดงด้วย แต่รัฐบาลและบริษัทของทหารไม่ได้เผยแพร่เกี่ยวกับข้อมูลการจัดจำหน่ายทางด้านซีวอนเวชแมน นักวิจัยอาวุโส กล่าวว่าความสามารถในการผลิตของเวียดนามนั้นจำกัดมาก โดยมีเพียงโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กเท่านั้น ที่ถูกส่งมอบในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แม้ประเทศได้เพิ่มขีดความสามารถสำหรับการประกอบเรดาร์ มิสไซล์ และเรือที่ออกแบบโดยพันธมิตรต่างประเทศก็ตาม และสำหรับผู้ซื้ออาวุธขนาดเล็ก น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเวียดนาม อย่างเช่นลาว และประเทศในแอฟริกา ซึ่งเวียดนามนั้นสามารถเสนอราคาที่แข่งขันได้ โดยหาหวังเหิบ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดซื้อจัดจ้างทางทหาร และนักวิชาการจากสถาบันในสิงคโปร์ ระบุว่าเหวียนแทเฟือง กล่าวว่าประเทศในลาตินอเมริกาและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าเช่นกัน โดยบริษัทด้านการป้องกันของรัสเซียถึง หก แห่ง ลงทะเบียนเข้าร่วมงานในกรุงฮานอยด้วย ซึ่งรวมถึงหน่วยงานของรัฐที่นำเข้าและส่งออกอาวุธ ซึ่งหาหวังเหิบ กล่าวว่าเวียดนามกำลังเจรจาข้อตกลงนำเข้าดาวเทียม และผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้สองทางอื่นๆ จากพันธมิตร นอกเหนือจากรัสเซีย ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการเร่งลดการนำเข้าอาวุธจากรัสเซีย มีมูลค่าลดลงเหลือเพียง เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา จากที่เคยแตะระดับสูงสุดที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในปีนั้นคิดเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าทั้งหมดตามการระบุของ เอส ไอ พี อาร์ ไอ ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาการนำเข้าจากรัสเซียก็ลดลงทุกปี ยกเว้นปีที่แล้วที่ฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย หลังจากแตะระดับต่ำสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในปีนั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การนำเข้าทางทหารของเวียดนามลดลงเหลือเพียง สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ โดยที่ เก้า ล้านดอลลาร์ เป็นอาวุธของรัสเซีย และสำหรับระบบขั้นสูงขึ้น ผู้ผลิตในเอเชียตะวันออกหรือเอเชียตะวันตก อาจจะเป็นผู้จัดหาที่มีศักยภาพ โดยคาร์ลเทเยอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตเวียดนามจากโรงเรียนนายร้อย รวมเหล่าออสเตรเลีย กรุงแคนเบอร์ราได้ระบุเอาไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ